ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการสอนยกเลิกนะครับผมยกเลิก ID เกมเศรษฐีนะก็ ถามว่ายกเลิกอะไรนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราทำการซื้อขาย ID นะครับผมแล้ว เราสมมุติ เราซื้อ ID มานะครับผมเราซื้อ ID มาปั๊บเนี่ย ไอตัวเกมเศรษฐีเนี่ยมันอาจจะยังค้างเครื่องของฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับผมก็คือค้างของผู้ที่ขายอยู่นะครับอันนี้ผมจะมาสอนยกเลิกนะครับก็คือ เราจะเอาเกมออกจากเครื่องเขานั่นเองนะครับก็คือไม่สามารถเข้าเกมได้นั่นเองนะครับมา เราไปที่อย่างแรกเลยนะครับให้เราเข้ามาที่ LINE นะครับแล้วเรากดไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วพอกดการตั้งค่าเสร็จเนี่ยให้เราไปที่การแจ้งเตือนนะครับ พอการแจ้งเตือนปั๊บให้เราหาคำว่าแอปที่อนุญาตนะครับผม พอแอปที่อนุญาตเนี่ยผมจะยกเลิกเกมเศรษฐีนะครับผมกดเข้าไปที่เกมเศรษฐีเลยนะพอกดเข้าที่เกมเศรษฐีปั๊บมันจะมีข้างล่างเขียนว่า ยกเลิกการอนุญาตนะครับผมก็อันนี้เป็นการยกเลิกการอนุญาตก็คือจะ ไปทำการ logout นะครับ logout เกมเศรษฐีของเครื่องนี้ทุกเครื่อง ก็คือของ ID นี้นะครับผมทุกเครื่องที่เชื่อมต่ออยู่นะครับก็จะกลายเป็นว่า มันจะ reset ใหม่นะครับผมให้เป็นการ login ใหม่ทั้งหมดนะครับพอเรากดยกเลิกปั๊บ เราก็กดเข้าเกมมันก็จะมีให้เรากดลงทะเบียนปกตินะครับผมก็ อันนี้เสร็จแล้วเรากดยกเลิกปั๊บอันนี้มันขึ้นมาว่าเราต้องการอนุญาตต้องการอนุญาตให้แอปนี้ใช่หรือไม่นะครับผมให้เรากดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้าไปปั๊บมันจะหายไปเลยนะครับผมเสร็จแล้ว พอลองไปเข้าเกมนะ ผมว่ามันอาจจะเอียงไม่รู้มันเอียงตามหรือเปล่านะยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผม พอกดยกเลิกปั๊บนะครับผม เห็นไหมครับมันจะขึ้นให้เราล็อกอินใหม่นะครับเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ไปล็อกอินเกมปกตินะครับมันก็จะเข้าได้ปกตินะครับเห็นไหมพอกดยืนยัน เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการ ยกเลิกนะครับผมการล็อกอินของทุกเครื่องนะครับผมก็คือ สามารถใช้ในกรณีที่เราซื้อ ID มานะครับหรือว่าเราอาจจะให้เพื่อนยืมเล่นนะครับผมแล้ว เราต้องการที่จะ เรียก ID คืนนะครับเราก็ทำได้ง่ายๆนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องที่เก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า